ขนาดเข้าใจค่ะ เข้าใจดีๆ ไปซองเบิง ไม่มีใครเขียนสักคน เข้าใจค่าอย่างเดียวนะ คือเขาเนี่ยเขาก็นั่งงง เขาไม่เข้าใจในคำที่อธิบายหรอกขนาดครู ประจำคุมสอบ มาคุยกับเราเนี่ย บอกว่าทำงี้ทำงี้ พอครูมาคุยว่าช่องนี้นะ เว้นวรรคแล้วก็เขียนตามประโยคนี้นะลูก เว้นวรรคอย่างดี เขียนตามประโยคอย่างดี ตัวหนังสือขนาดไหนก็เขียนตัวเท่านั้น คุณโยมเชื่อไหมว่า เขาพิมพ์มาขนาดไหนก็เขียนตัวขนาดนั้น สำนักเรียน คณะจังหวัดขอนแก่น เพิ่นเขียนให้อยู่ถึงกระดานตัวน้อยๆเพิ่นก็เขียนตัวน้อยๆคือกัน สนามสอบวัดอัมพวัน เพิ่นเขียนตัวน้อยๆก็เขียนตัวน้อยๆคือกัน แทนที่จะเขียนเราบอกให้เขียนหน้า ไอ้ตัวเท่ากับครึ่งกระดาษนะ ขนาดบอกเว้นวรรคตามนี้นะระยะนี้นะ ห่างนิดเดียวคือเก่า นะ นั่นแหละคุณโยม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นี่แหละคือผ้าขาว ใสซื่อ บอกให้เขียนแบบไหนก็แบบนั้นจริงๆเนี่ย อันนี้เราคุยไปแล้ว นะ อันนี้เรามาย้ำเฉยๆให้ฟัง นี่ก็วัน พรุ่งนี้มะรืนนี้ อีกไม่กี่วันก็วันพระอีกแล้วนะไวมากเลย อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนอีกแล้ว แล้วก็ วันที่5 ธันวาคม แล้ววันที่30 ธันวาคมเราก็ต้องโอ้โหดูสิคุณโยม คิวงานปลายปี ฮะ งานปริวาสกรรมตั้งแต่วันที่10 11อีก นะ ไม่แน่ว่าเรานั้นน่ะ เราจะได้ไปไลฟ์สดให้ดูไหม เพราะว่าเรานั้นน่ะจะต้องดูแล เขาเรียกอะไรดูแลหลวงพ่อ ดูแลหลวงพ่อด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่า เราจะไปเฉพาะงานคณะสงฆ์ นะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปเฉพาะงานคณะสงฆ์ในส่วนนี้ เราต้องดูแลวัดดูแลหลวงพ่อด้วย ไม่มีใครเป็นเพื่อนท่านเวลา คนที่มีสูงวัยนะคุณโยมเขาจะไม่ว่ากลัวท่านลื่น ล้มนะอันตราย นี่แหละ นะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดซะหน่อย อย่างนั้นแหละ ใจหนึ่งก็อยากจะติดเขาเรียกว่าวงจรปิดแต่ เนื่องด้วยถ้าติดวงจรปิดมันต้องมี เขาเรียกติด Wi-Fi ติด Wi-Fi เดินสายมาในเขาบอก1,000 กว่าบาท แล้วก็ค่าใช้จ่ายอยู่ที่399 บาทอย่างเงี้ย มันก็ดีสำหรับแต่ มันจะเพิ่มตรงไหนคุณโยมเข้าใจไหมว่า หนึ่งค่าไฟ ขนาดนี้ค่าไฟเนี่ยอยู่ระหว่าง600 ถึง 1,000 ต่อเดือน อยู่แค่2 ลูกนะคุณโยม ค่าไฟมาเปลืองตอนไหน เปลืองตอนเข้าพรรษาแค่นั้นเอง นะ แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยเปลืองมันจะมีแค่ตู้เย็น2ตรงตู้ไฟด้านนอกไม่ได้เปิดไอ้เปลืองที่เปลืองตรงที่เรานี่แหละ เรานี่แหละใช้เยอะที่สุด ชาร์จแบตเตอรี่รถด้วยชาร์จ รถ3ล้อไฟฟ้าของหลวงพ่อด้วยแล้วก็ของไฟเราชาร์จแบตด้วยมันก็เลยเยอะ นี่เลย ก็ต้องดูแลกันไป จนกว่าวาระของเราจะมาถึง เหมือนกับที่เราพูดข้างต้นว่า นะ เราทำดี นะไม่ว่าจะเป็นเทพยดารักษ์ท่านคงจะเห็น ผีสางนางไม้ก็คงจะเห็นอย่างที่เราว่านะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใครไม่เชื่อเราก็ไม่ว่า อย่างที่เราบอกเราสอนในเรื่องการทำ YouTube นี่แหละใครไม่เชื่อเราก็ไม่ว่า นั่นคือว่าเรานั้น เอาประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่เรามีนั่นแหละ แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เราได้พบเจอ ฮะ นั่นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถที่จะบังคับใครๆได้นะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือรู้ว่าอะไรดีก็ทำอะไรชั่วไม่ต้องทำเลยขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่าน นะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอยุติการ live stream ไว้เพียงแค่นี้เนาะ ขออำนวยพรให้ท่านมีแต่ความสุข